Pokemon Unite: โซโล่เดอะซีรี่ส์
Recording ตอนนี้33วินาทีพอดี โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ และ แฟนโปเกมอน Unite นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DuelisT กันนะครับนะ โอเค ก็ ดูนะครับนะท่านผู้ชมฮะ ดู อันต้าคาร์ด5โอ้โห วันนี้เราจะมาท้าทายโชคชะตากันครับว่า เราเนี่ยจะโดนดาวอาถรรพ์หรือไม่โดยผมเนี่ยมีกันดาวทั้งหมด2รอบนะครับ เดี๋ยวนี้ขึ้น master ก็เป็นตอนสุดท้ายแล้วนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่า นะครับนะ ก็นะครับดีไม่ดีวันเสาร์ผมก็อาจจะ นั่ง stream หรือเปล่าไม่รู้นะครับหรือไม่ก็ไปนั่งอัดเกมอื่นไม่ก็ออกไปจับโปเกมอนนะครับแต่เอาจริงๆไม่ค่อยอยากออกอะไร มันโควิดอะแล้วแม่งโอไมครอนคุยพ่อมึงไอ้สัส เอาแค่ในคำหยาบนะครับ ก็ในคลิปนี้เสียงเบาๆก็ขออภัยเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าข้างบ้านเนี่ยเขาสร้างบ้านอยู่นะครับคนมันอยู่เยอะผมไม่อยากตะโกนดังนะครับผมเขิน <laughs> ผมไม่อยากจะตะโกนดังมากนะครับ คือตอนเนี้ยข้างบ้านผมเขาสร้างบ้านอยู่นะครับแล้วคนงานเพียบเลยนะฮะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าผมบ้านะครับ <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปในวันนี้เราก็จะมาเล่น ตัวอะไรดีในการขึ้นแรงของเรา โดยการเสี่ยงโชคชะตานะครับ เราจะเล่นนี่เลย ฟูชิกิบานะ ไม่สิเราจะเล่นอีวาพาเลสเอ้ยเพราะคลิปผมนี่ไม่เคยเล่นอิวาพาเลซเลย นะครับส่วนไอเทมเนี่ยเอออสคุกกี้ใครเขาใช้กันเขาใช้ Attack Weight กัน ใครเขาใช้กันเอออส ไม่นะครับเดี๋ยวผมจะเล่นอิวาพาเลสเอง ก็รู้สึกว่าผมไม่เคยลงคลิป Defender เลยตั้งแต่คลิปของคาบิกอนนะครับ ไม่เคยเลย ไม่เคยลง Defender สักรอบเลย เดี๋ยวผมจะมาท้าทายตัวเองนะด้วยการเล่น Defender นะครับ เป็นตำแหน่งที่ ผมก็เล่นได้นะ ผมก็เล่นได้ มันจะมีตำแหน่งเดียวที่ผมไม่ถนัดก็จะเป็น support นะไม่ค่อยถนัด support เท่าไหร่ โอ้มี rank master 2คน เรา ยากแค่ไหนกันเชียว ดูไอ้เฮ้ย ง่วง รู้สึกไม่ค่อยสดชื่นเลยเว้ย ว่าเพิ่งตื่นมานะครับ เพิ่งตื่นแล้วก็มาอัดเลยนะครับ เห็นเลย เหมือนเราจะต้องไปเลนเด็กโอเค เราอัพถ้าฟูรี่คัตเตอร์มาก่อน เอ้ย โอ้โห เกือบ เนี่ย คือผมชอบลืมตัวตลอดเลยในแบบเล่นตำแหน่งพวกนี้ คือเราต้องเลี้ยงนะครับ ต้องเป็นคนเลี้ยงไม่ใช่คนลาดนะ แต่ว่าเอาสักตัวก็ดีนะ อุ้ย ลืมไปว่าผมต้องไอ้นี่ตรงนั้นนี่หว่า ไม่เป็นไรครับ ผมเติมขึ้นมาแล้วผมลืมไปแล้ว ว่าช่างมัน โอเค เรามาเอา5แต้มตรงนี้ เราก็วิ่งไปดังครับ เพื่อเอาพลังของ Attack Weight ปาล็อกสไลด์เข้ามา กด submission แล้วนี่ไง ไม่ใช่ submission substitute ก็ได้มา1ดัง ล็อกสไลด์ รีคัตเตอร์1ที โอ้โห โปเกมอนธาตุน้ำ เจ็บ เป็นหุ่นนี้ งั้นผมก็ขอตัวนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมจะได้พัฒนาร่างนะ อย่าล้านเรา ไม่ ร่างเราไม่พัฒนา อ๋อ ไอ้ Kingdom TH ไอ้ Kingdom TS 123 ทำไมไม่ไปเฝ้ากองหมีล่ะเพื่อน มาล้านเราทำไม โอ้แล้วก็อดเลยเนี่ยฮะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาจะล้าผมทำไม เพราะว่าผมมันเวลไม่สี่แล้วมันเสียจังหวะนะครับ ก็นะครับ เวลาโปเกมอนเนี่ย ถ้ามันเป็นตัวที่พัฒนาหลายร่างนะครับ พอถึงใกล้ช่วงเวลาที่มันจะต้องพัฒนาร่างแล้วเนี่ย ให้เขาลาดนะครับ ถ้าเรา พัฒนาร่างไปแล้ว หรือยังไม่ถึงเลเวลที่ต้องการพัฒนานะครับ ให้เขาลาดนะครับ อย่าแย่งเขานะครับ ไม่งั้นมันจะพัฒนาร่างไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นต้องการลาดจริงๆนะครับ มันถึงจะพัฒนาร่างได้ ก็ฝากไว้นะครับ เป็นอีกหนึ่ง วิธีการแล้วกัน เพราะว่าไม่งั้นนี่มันจะลำบากนะครับ ตัวเราแง้น แล้วก็มาขโมยเลยฮะ เพราะว่าตรงนี้เป็น เฮกันนี่ของฝั่งตรงข้ามนะครับ เราก็เดินไปดังอย่างชิวๆ เอา stack ฮะ แล้วก็เก็บเบอร์รี่ แล้วก็แวะมาฟาร์มตรงนี้ต่อ อุ้ยอามาโจเราเก็บได้หมด มันโกงจริงๆอามาโจเนี่ย แหมโกงจริงๆฮะ โกงสุดยอดไปเลย โอเค เดี๋ยววิ่งเก็บตรงนี้นิดนึงฮะ อุ้ย ไปทันแน่ ร้านไม่ทันแน่ เฮ้ยเรียบร้อย พอตอนนี้คาจิริกาเมะเกิดแล้วนี่หว่า ผมลืมดูเวลาเลยฮะ เฮ้ย ก็จะยืนปั่นๆอยู่ตรงนี้นะครับ เฮ้ยเขาลงเหรอไม่ เงี้ยแล้ว หน่อย จุกหลบได้จุกหลบได้ ตอนนั้นตีโลตอมหรือเปล่าไม่ตีเราก็จะยืนเฝ้าข้างบนเนี่ยแหละครับ เฮ้ยใครอ่ะ ไม่มีใคร โอเค ไม่มีใครเราก็ยังอยู่บนนี้แหละครับอยู่เฝ้าเลน โอเคได้คาจิริกาเมะแล้วแล้วก็มาตีเฮกานิตรงนี้ต่อนะครับแล้วก็เอาแต้มไปดังเลย เขาจะสับสน แล้วพอเขาจะมาดังเขาจะโดนอามาโจขัดนะครับมันเป็นแผนการของผม อุ้ยแม่งดักแม่งขัดไม่ทัน เศร้าเลย ว่าไงเพื่อนเราได้อยู่ในมือไปแล้ว แหวนหนึ่งแต้มบ๊ายบาย ตู้ เยี่ยวพาเลมันก็เล่นแบบนี้แหละฮะ จำติดกำแพงก่อน โอเคได้โลตอมด้วยโอ้เกมนี้เหมือนจะเป็นเกมคิวเว้ย เกมคิวแบบนี้ผมก็ชอบเลย เกมคิวคิวนี่ผมชอบเลย ตอนนั้นเราเข้าไปป่วนสักหน่อยดีกว่าเอ้ยเราไม่เข้าไปป่วนเราผมไม่อยากสู้กับอามาโจอ่ะ แปะ ล้อหล่อให้เขากวนสิ เนี่ยพอเขาสนใจเราเขาก็จะไม่ทันกันโลตอมแล้วเราก็ไป เราก็แฟดหนีแล้วเจอนกไล่มาแล้วก็วิ่งหนีไปแหว แล้วเจอคาเม็กแต่ก็ลัดเลาะมา ตรงนี้ต่อแล้วก็อัดเข้ากำแพงเอาแต่อามาโจนี่พอดีไม่เป็นไรฮะเรากด unite ไปเลยเราก็วิ่งไล่ตบ
1秒経過。2秒経過。3秒経過。
โอ้ยโอ้ยยังดีแล้วมัน เมื่อกี้เน็ตหลุด เมื่อกี้เน็ตหลุดโอ้โหผมตกใจหมดเลยเนี่ย ไปแล้ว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  วิ่งหนีคาเม็ก เรากลับบ้านดีกว่าฮะ ก็เมื่อกี้เสียงผมมันน่าจะขาดขาดหายนะเพราะว่าเน็ตมันหลุด ประมาณแล้วเพื่อน ประมาณแล้วเพื่อน แต่เราเปิดโซนให้เพื่อน ไปแอโร่ ตรงนี้ไม่มีเพื่อนเปิดเลย เอาเพื่อนไม่เปิดมาเปิดสิเพื่อนเดี๋ยวเราโซนให้ มาตี เออนั่นแหละเดี๋ยวเราโซนให้ เรียบร้อย แต่เป็นไปตามคาดทุกอย่างเลยว่ะ เราต้องอ่านเกมต้องอ่านเกม ไม่ไอคาจิริกาเมะมันกลับไปรีเรือมันออกข้างนอกเขตพอดีโถเอ้ย โอ้ตีดอกละ400นะแรงอยู่นะ เมื่อกี้ผมรู้สึกเหมือนผมเห็นเหมือนลูคาริโออะไม่ลูคาริโอมีแต่ฝั่งเราด้วย โอเคเดี๋ยวเรากลับไปกันบนฮะ กดย้ำ ดันออกดันออกมา เราอยู่กับลูคาริโอแล้ว แต่เราต้องการโลตอมก่อน เรียบร้อย เอ้ย ล้อหลอกล้อหลอกล้อหลอก แต่ยังกันไหว เมื่อกี้ผมโดนอะไรขัดวะ เมื่อกี้ผมโดนคาเมกขัดแน่เลย ปัดออกไม่ให้เข้าง่ายๆหรอก กด unite ไปเลยนั่นแหละจะได้ไม่ต้องใช้ โอ้มันดังทัน เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่ใช่ Final Straight ฮะ ยังไม่ต้องกลัวมากอ้าว แปโรโดนเกทาลอสตีตาย โถ่เอ้ย เอ็งโดนเกทาลอสเนี่ยนะตีตาย เลือดเอ็งต้องน้อยขนาดไหนวะเนี่ย เล่นล่างกับเพื่อนเอาไม่มีใครไปกันล่างเลยฮัลโหล ไม่มีใครไปกันล่างเลยอะ มารวมทันเดอร์สิเพื่อนไปไหนกัน เอาแล้วเอาแล้วเนี่ยแหละปัญหาแล้ว แล้วไม่มีใครกันบ้านด้วยนะ ผมกลับไม่ทันแล้ว รอเนี่ยเห็นตรงนั้นไหมไปไล่สิ รอให้มันลาดเลยไง เออแค่นี้แหละ แค่นี้แหละมันมีอะไรยากโถย เหมือนเราจะเดินงงๆอ้าวแล้วอยู่ผมได้ double kill มาแบบงงๆแล้วก็ตานี้ขึ้น master แบบงงๆ What a goal เดี๋ยวผมไปดีกว่า ผมกลับดีกว่าฮะ กลับดีกว่าเพื่อนอย่าบวกต่อเลยเพื่อนมันเกิดมากันเรื่อยๆนะเพื่อนโอ้โหเพื่อน ไม่เพื่อน ตอนนี้ก็เป็นอีกสิ่งที่ผมงงเหมือนกันนะครับก็คือเนี่ยคุณไปดังเสร็จแล้วคุณจะบวกต่อทำไมนะครับ <laughs> เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมงงนะครับ อันนี้ผมก็งงนะคือดังอ่ะแต้มมันก็หมดแล้วใช่ไหมพอแต้มหมดคุณก็กลับบ้านนะครับแล้วก็มารอมาแคมป์ที่บ้านนะครับ มันก็ ผมก็เซ็งเลย ทันไม่ทันแน่เลย เรียบร้อย ไม่ทันใส่สกอร์ชิลมา เด็กตอนนั้นเพื่อนไปกันละ ถ้าอามาโจไม่เล่น triple accel ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น triple อามาโจกับถ้า triple accel นี่มันแบบมันน่าเกลียดมากนะถ้า triple accel อ่ะ มันโกงมากเลยมันแรงมาก แต่ว่าชนะแล้วครับชนะใสๆขึ้น master แบบ easy เรียบร้อย ขึ้น master แบบ easy ด้วยปูอิวาพาเลซ ตัวนี้ผมไม่ได้แตะเลยนะไอ้ดีเนี่ยผมจับมาแบบตาแรกแล้วผมก็เล่นเลยแล้วก็ชนะเลยโอเค แหม ชิวจริงๆ master ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น <laughs> โอ เคครับผมนะก็ เสร็จแล้วนะครับสำหรับโปรเจกต์นี้นะครับ ก็จบไปแล้ว ขึ้น master แล้วนะครับก็อาจจะมีต่ออีกนะครับแต่ว่าเป็นอีก คลิปซีรีส์แยกออกไปนะครับเพราะคอนเทนต์หลักของช่องเราเนี่ยจะเป็น pokemon unite นะครับ ก็ add เพื่อนมาเล่นกันได้นะครับนะ ชื่อก็ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้นะ นี่เลยครับ DuelisT อู้ แล้วก็UID ตามนี้เลยครับนะ โค้ดตามนี้เลย add มาเล่นกันได้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอาจจะ stream เกมนะครับมาเล่นด้วยกันได้นะครับลง rank หรือว่าเล่นธรรมดาก็ได้นะครับนะก็ซีรีส์นี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับด้วย ประมาณด้วยเวลาประมาณ11ตอนนะครับ11ตอน11วันนั่นเอง11วันในเกมนี้นะที่ผมเล่นแต่ถ้าเวลาจริงๆก็ประมาณครึ่งเดือนนั่นแหละครับประมาณครึ่งเดือน เกือบครึ่งเดือน เพราะว่าเดี๋ยวผมไปดูก่อน ใช่นะครับ ประมาณเกือบครึ่งเดือนนะครับ ประมาณ13 14 2อาทิตย์นะครับ ก็ขึ้น rank Master มาได้แล้ว ด้วยการโซโล่คนเดียวทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ค่อนข้างจะเหนื่อยอยู่นะครับ แต่ก็ ขอขอบคุณนะครับ ที่คอยติดตามซีรีส์ Solo the Series นะครับ ก็ เพื่อนก็น่าจะรู้จักผมจากซีรีส์นี้แหละนะครับ ก็ ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับสำหรับซีรีส์นี้ บอกลาเลยนะครับบ๊ายบาย ชอบนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะ เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ใหม่มาในอนาคตแน่นอนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมอาจจะพูดเยอะไปหน่อยนะ แต่มันมีเรื่องพูดเยอะจริงๆนะครับ ก็คือ ซีรีส์ของ Pokemon Heart Gold นะครับ ติดตามกันได้นะครับ มาทุกวันอังคารกับวันพฤหัสนะครับ แล้วก็เจอกันครับผม ไปแล้วครับ เจเร